พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบห้า ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด บันทึกว่า นายจึงตอบว่าดีแล้ว เจ้าเป็นทาสดีและสัตย์ซื่อ เจ้าสัตย์ซื่อในของเล็กน้อย เราจะตั้งเจ้าให้ดูแลของมาก เจ้าจงปรีดีร่วมสุขกับนายของเจ้าเถิด ข้อคิดจากพระวจนะ สิ่งที่เราอยากได้ยินจากพระเจ้า หนึ่ง เจ้าทำดีแล้ว เจ้าทำดีแล้ว รักษาชีวิตดีแล้ว สอง เจ้าเป็นทาสที่ดี รับใช้พระเจ้าในฐานะเจ้านายเจ้าชีวิต เราเป็นบ่าวไม่ได้มีบุญคุณใดๆต่อนาย การรับใช้ถือเป็นพระคุณ ไม่ใช่บุญคุณ สาม เจ้าสัตย์ซื่อ ให้พระเจ้าเห็นความสัตย์ซื่อของเราในทุกมิติ ทั้งชีวิต ทรัพย์ ความสามารถ สติปัญญา ได้มาจงใช้ไปเพื่อพระองค์ สี่ จงร่วมสุขกับนาย ปรีดีร่วมกับพระเจ้า ชื่นชมยินดี รับพระพรร่วมกันกับนายของเรา ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ